สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับมากันคลิปที่ 2 ของวันครับช่วงนี้ฟิตมาคุยก่อนเกมกันคืนนี้เราจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแข่งในเวลาสวยใช้ได้นะ 5 ทุ่มครึ่งครับถือเป็นเวลาที่ดีครับได้ดูคู่อื่นๆมาก่อนด้วยแล้วก็มาดูคู่เราปิดในพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ก็หยุดพักผ่อนกันเลยเนาะก็ค่อยไปพักวันอาทิตย์เต็มๆครับมาพูดถึงทีมเรากันหน่อยตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนครับมี 13 แต้มครับก็แข่งไป 5 เกมชนะ 4 เสมอ 1 และมีสะดุดเสมอไปเกมหนึ่งแนวรุกเราสะเดามากครับ 5 เกมยิงไป 19 ประตูเสียไป 5 ประตูเกมล่าสุดก็อย่างที่ทุกคนรู้กันถล่มฟอเรสต์ไป 6-0 ฮาแลนด์นี่แฮตทริกอย่างเฟี้ยวเลยแฮตทริกมา 2 เกมติดแล้วด้วยพูดถึงทีมเราแล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีใครอยากเจอเราหรอกเนาะฟอร์มการเล่นก็สุดๆครับอย่างที่บอกไป 2 เกมล่าสุดยิงคู่แข่งไป 10 ประตูครับและตอนนี้ขุมกำลังแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บในตำแหน่งแผงหลังบ้างแต่ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะยิ่งในแนวรุกเนี่ยมีตัวเลือกให้ใช้เยอะครับเราอาจจะเห็นบ้างในฤดูกาลนี้ที่โดนนำไปก่อนแล้วก็กลับมาได้ อย่างเกมที่ comeback มาเสมอนั่นก็เกมหนึ่งละเกมกับพาเลซนี่ก็โดนนำ 2-0 กลับมายิงเขากระจายเลยทำให้เรียกความมั่นใจได้อีกเยอะเลยครับส่วนนักเตะบาดเจ็บครับอย่างที่บอกไปในคลิปอัปเดตข่าวลาป็อกเนี่ยน่าจะพักกลับมาอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงหลังทีมชาติเลยครับส่วนที่เหลือก็จะมีนาธานอาเก้ครับที่เจ็บแจ็ก กรีลิชเนี่ยรอเช็คความฟิตคาลวิน ฟิลลิปอีกคนหนึ่งที่รอเช็คความฟิตแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าตัวเลือกในแนวรุกเนี่ยยังมีให้เราเลือกอีกหลายคนพอสมควร 11 ตัวจริงที่คาดวันนี้ผมคาดจากตัวผมเองนะผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนครับ กองหลังน่าจะเป็นชุดนี้นะแบ็คขวาคลายวอลเกอร์แบ็คซ้ายเจ้าคันเซโล่คู่เซนเตอร์เป็นรูเบนดิอาสกับจอห์นสโตนครับ กองกลาง 3 คนแม้ว่าช่วงหลังๆกุนโดกันจะได้ลงมาแต่ผมแอบคิดว่าวันนี้น่าจะใช้ชุดที่ใช้ประจำในฤดูกาลที่แล้วครับโรดี้เบนาโดแล้วก็เควินเดอบรอยส่วน 3 แนวรุกคิดว่าวันนี้อาจจะเป็นฮูเลียนอัลบาเรสลงตัวจริงอีกแมตช์หนึ่งนะส่วนอีกข้างก็เป็นฟิลโฟเดนครับหน้าเป้าก็แน่นอนครับขวัญใจแฟนตาซีอย่างเออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์พร้อมล่าตะข่าย โยกมาพูดถึงฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่ากันหน่อยครับฟอร์มเนี่ยสวนทางกับเราเลยเราอยู่อันดับ 2 วิลล่าก็ 2 เหมือนกันแต่ 2 จากท้ายครับมีอยู่แค่ 3 คะแนนเท่านั้นลงไป 5 เกมชนะ 1 แพ้ 4 ครับยิงได้ 4 ประตูเสียไปถึง 9 ลูกเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้อาร์เซนอลไป 2-1 ดูจากผลงานตอนนี้แล้วบอกว่าเหนื่อยครับค่อนข้างโคม่าเลยยิ่งมาเจอกับเราอีกถือว่าเป็นงานหินสุดๆเลยของสตีเฟนเจอร์ราร์ดครับก็ต้องรอดูแหละว่าจะปลุกใจมาทำยังไงให้เจอกับซิตี้เราแม้ว่าในเกมปิดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะทำผลงานได้ดีนะในเกมที่เจอกับเราแต่ณเวลาเนี่ยผมว่ามันต่างกันออกไปแล้วครับ เรือใบเราดูดุขึ้น มีฮาแลนด์มีอัลบาเรสในแนวรุกก็ถือว่าน่ากลัวขึ้นนะในความรู้สึกผมไม่แน่จบเกมนี้ถ้าโดนเรือใบเราถล่มเนี่ยอาจจะมีกุนซือโดนปลดอีกคนหนึ่งก็ได้ ส่วนนักเตะบาดเจ็บของแอสตันวิลล่าเนี่ยเหมือนจะมีแค่คนเดียวนะครับเดโก้คาร์ลอสที่เหลือเนี่ยก็พร้อมให้เจอหลาดเลือกใช้แหละ ตัวเด่นๆของเขาเนี่ยก็พร้อมหมดเลยครับทารอนมิงจอห์นแม็กกินเจคอบแรมซี่กูตินโย ลีออนเบลลี่โอลิวัตกินพวกเนี้ยพร้อมช่วยแอสตันวิลล่าหมดทุกคนเลยวิเคราะห์กันสักนิดครับเกมนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าเหนื่อยแทนแอสตันวิลล่าครับ เกมรุกก็ดูไม่ค่อยดีเกมรับก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันผิดกับเรือใบเราที่เกมรุกเนี่ยโคตรสะเดาเลยเกมนี้แอสตันวิลล่ามีโอกาสแพ้เราสูงมากๆครับผมเดาสกอร์ไปเลยละกันคิดว่าวันนี้เรือใบเรา มีสิทธิ์บุกไปถล่ม3-0 4-0เนี่ยอาจจะมี ชนะสบายๆไม่น่ามีปัญหาครับคืนนี้เรามาเกาะขอบจอเชียร์ไปด้วยกันครับ 5 ทุ่มครึ่งอย่าลืมเรามีนัดกันมาดูทีมรักของเราไปพร้อมกันครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝากไว้ด้วยครับ ALPHA88 Line แอดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ